โอเค อันนี้มีคำถามจากผู้ติดตามนะคะะที่เขาเข้าใจถูกแล้วก็คือ würden เนี่ยเราใช้ในรูปของ Konjunktiv zwei มันก็คือใช้ตอนที่แบบสมมุติสุภาพหรือเงื่อนไข ถ้าเราอยากจะสุภาพเราก็จะใช้เช่น
Ich würde gern bezahlen.
อันนี้คือฉันอยากจะจ่ายเงินนะคะ เงื่อนไขที่ยังไม่เกิดขึ้นล่ะ
Wenn ich Zeit hätte, würde ich mitkommen.
ถ้าฉันมีเวลาฉันก็จะไปด้วย สุดท้ายก็คือว่าเป็นสมมุติหรือเป็นความปรารถนา
Ich würde so gern nach Deutschland reisen.
อืมนี่คือฉันอยากไปเยอรมันจังเลย แต่อาจจะยังไม่ได้ไปตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู wollen กันมั่ง จะต้องการตั้งใจแน่วแน่ มีเจตนาที่ชัดเจนจะทำอันนี้แล้วอะถ้าเราจะบอกว่าเราแสดงความตั้งใจอะเราจะพูดว่า
Ich will heute noch fertig werden.
ก็คือฉันจะทำให้เสร็จภายในวันนี้ แต่ถ้าเราจะพูดถึงแผนของตัวเองล่ะ เราจะบอกว่าไง
Wir wollen morgen ins Kino gehen.
ก็คือพรุ่งนี้เราไปดูหนังกันนะ แต่ถ้าในบริบทสุดท้ายมันอาจจะไม่สุภาพนัก
Ich will das aber.
ก็คือเหมือนแบบจะเอาวันนี้แล้วอ่ะฉันจะเอาวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Konjunktiv zwei würden แล้วตามด้วย Infinitiv เนี่ย มันก็จะเน้นความเป็นสุภาพมาก wollen เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะทำจะเอาวันนี้จะทำอันนี้ แต่ถ้าคุณอยากเรียนแบบลงลึกละเอียดชัดเจน คอร์ส grammar น้องน้อยช่วยคุณได้ทักมาที่
Line at German FunsDee นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Wir sehen uns.